ผมดาบตำรวจทิติพัฒน์ปิตาละโพ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอลาดหลุมแก้วแหล่งที่ ชอบมั่วสุมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
คุณตำรวจเข้าบุกจับแหล่งมั่วสุมพอบุกเข้าไปก็เจอเลยครับ
เอาเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงห่อยาเสพติดแน่นอนเลยเดี๋ยวข้าแกะให้ดู
ชัวร์อยู่แล้วครับแกะดูเลยครับ จัด เฮ้ยมันน้อยหนาว้ายระเบิดระเบิด
อะไรเนี่ยเรียกทำไมเนี่ยกำลังแกะอยู่เนี่ยไม่เห็นไง
มัน
มันอะไร
ระเบิดพี่
สลักหลุดแล้วด้วยสลักหลุดแล้วด้วย
กำไว้กำไว้เฮ้ยกดไว้มันไม่ระเบิดครับ
แล้วให้ข้าทำไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวเรียกหน่วยเก็บกู้มาพี่
โอ้ยกว่าหน่วยเก็บกู้จะมาข้าตายพร้อมระเบิดพอดีดิ
แล้วพี่จะทำยังไงแล้วพี่
ก็เอาข้าเนี่ยขึ้นรถไปพร้อมพวกเองนั่นแหละ
พี่เดี๋ยวพี่ไปคันนี้นะ
เฮ้ยได้ไงพี่ไปคันนู้น
ไปแหมรังเกียจกันเห็นคันไหนก็ไปครับไปไกลๆเลยครับไปโอ้ใครจะกล้ารับหรอครับ
หยุดเฮ้ยหยุดพวกเองอะเป็นอะไรกันเนี่ยฮะพี่ก็เป็นพี่พี่ก็เป็นหัวหน้าต้องให้พี่เขาตัดสินใจว่าจะไปคันไหน
ดีมากไอ้น้อง
จะไปคันไหนครับ
ไปคันเองอะ
ฮะ คันผมทำไมต้องเป็นคันผมอะ
เอ้าก็ข้าสนิทกับเองที่สุดอะ
ฮะ
เอาสิจัดดีนักสนิทนี่นะ
แต่ถ้าไปคันผมต้องมีข้อแม้พี่
เฮ้ยมีข้อแม้อะไรวะ เฮ้ยทำไมต้องให้ข้าอยู่ในยานอย่างนี้ด้วยวะ
ขอให้พี่เป็นมนุษย์ยางรถยนต์อุ้ยน่ารักว้ายดูมันทำสิมันกลัวระเบิดเหมือนกัน
ทำไมต้องให้ข้าอยู่ในยานอย่างนี้ด้วยวะ
ไอ้กันผมก็ต้องไปอย่างนี้แหละพี่
โว้ยแต่ว่าข้าอึดอัดนะโว้ย
เอานะอึดอัดนะดีแล้วดีกว่าเพื่อนเละทั้งตัวนะพี่ตำรวจโดนระเบิดตายไม่ดีหรอกครับมันหนวกหูนะ
แกะต่อไปเอ้าเป็นระเบิดแบบขว้างน้อยหนาระเบิดที่ถืออยู่ในมือเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเพื่อนๆที่ไปด้วยกันก็ให้ถือไว้ก่อนบอกถือไว้ก่อนเอาขึ้นรถจะกลับโรงพักหายางรถยนต์มาได้ก็มาครอบไว้กลัวระเบิด
ขอขอบคุณดาบตำรวจทิติพัฒน์ปิตารโพผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ราชหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องเอายางครอบกันระเบิด